แต่ในโหมดสปอร์ตนะ โอ้โหเว้ย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Linkไปเรื่อยนะครับรายการที่จะพาคุณไปเที่ยวไปชิมไปลิ้มไปลองไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ BYD สาขาวิภาวดี 62 นะครับเป็น BYD เปิดใหม่ในเครือของ BYD Susco Beyond นะครับเป็นไงครับใหญ่ไหมฮะกว้างไหมครับโอ้โหเป็นไงครับอ้าว
มาทำอะไรในการผมเนี่ยฮะอยู่ช่องผมเนี่ยมาจากไหนเนี่ยฮะ
กำลังเพลินเลยครับคุณลิงครับโอเคครับโอเคยินดีต้อนรับสู่ลิงคุณ Linkไปเรื่อยด้วยนะครับโอเคตกลงรายการใครเนี่ย
อ่ะ ไอ้ผม
โอเคโอเคโอเคกำลังเพลินเลยครับโอเคนี่ผมจะมอบให้คุณต่อเลยนะครับตรงนี้โอเคครับเมื่อกี้คุณอาจจะงงนะผมเป็นใครเนาะ
เป็นใครอ่ะ
เป็นใครเป็นใครล่ะ
เป็นใคร
โอเคผมชื่อตี้นะครับก็จริงๆเรารู้จักกันมานานแล้ว
เพื่อนกันเลย
ใช่ตั้งแต่สมัยเอาได้เกิดดีกว่าเกิดกัน
ห่างกันอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวแล้วก็จริงๆผมเคยมาอยู่คลิปคุณลิงเนาะ
ใช่นานละ
นานละกี่ปีแล้ว5-6 ปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube แรกๆเลย
ใช่ใช่ใช่ครับลองไปเปิดดูได้นะครับผมยอดวิวจะใกล้ล้านวิวเนาะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ครับ ขาดอีกประมาณ 999,999 นะครับอย่าลืมไปดูแล้วกันนะครับ
อ่ะโอเควันนี้เรามาที่นี่แน่นอนครับหลายคนที่ได้ตามก็คือรู้ว่าผมอาจจะยังไม่ได้ลองเจ้า Dolphin X10 วันนี้มาขอลองไม่ต้องรีวิวละแค่ลองขับ feeling จะได้รู้ว่าผมก็รู้สึกเหมือนคนทั่วไปไหมมันดีจริงหรือเปล่าจะได้ยืนยันอีกเสียงหนึ่งเดี๋ยวไปลองกันเลย
อือฮึ
ไปที่ นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห
Let's go
ไม่ต้องไปแล้วสิแต่ว่าที่นี่โอ้โหเป็นไง ไม่ธรรมดานะมีลิฟต์ด้วยมาตามมาดูกัน
โอเคไปตามไปดูไป
ไฮโซไฮโซมากมีลิฟต์โอ้โห ไม่ใช่ลิฟต์ธรรมดาลิฟต์แก้วลิฟต์แก้ว เข้ามาก็เสียงเพลงคลาสสิกด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ ไฮโซไหม แต่ถ้าเขย่านิดนึงนี่ไฮโลนะไม่ใช่
เอาไป Let's go
โอเค
เป็นไงครับ
มันก็เหมือนไอเนี้ยนะตัว standard ที่เคยลองแต่ว่าอันนี้มันก็เป็น X10 ซึ่ง เราต้องเปิดหลังคาเนาะเราจะได้สว่างสว่างกันนิดนึง
ตรงนี้ครับ
อันนี้กดทีเดียวอันนี้เป็นซันรูฟไหม
ไม่เป็นครับเป็นกระจก
อ๋อโอเค
ไปลองกันดีกว่าไปที่ฉุกเฉิน
ปกปักปกปัก
พร้อมมารุยเหมือนมอเตอร์ไซค์ตัดหลัง
นี่ อะไรนะเตือนเวลาที่เราออกเนาะเมื่อกี้มีมอไซค์มา
ใช่แล้วครับ ไปกันเลยฮะ
แต่เสียดายนี่ขี้เกียจเซ็ตเยอะแล้วอ่ะมันเป็นเบาะไฟฟ้าไม่ชอบอย่างหนึ่ง
เหรอ
ประตูด้านขวาเปิด
โปรดเข้าเกียร์ พี
อ๋อ เฮ้ยดีว่ะผมว่าเอ๊ะเสียงเตือนอะไรวะมันก็มีบอกนะคอยสังเกตเมื่อกี้ปิดประตูไม่แน่นนะฮะอ่ะโอเคเข้าเกียร์ P ใช่ไหมมัน P อยู่แล้วอ่ะ เราเข้าดีละทีนี้ตอนนี้เราจะขอ เหมือนใครเคยดูเนาะเราก็จะมีโหมดตอนนี้ regen ก็คือขอเป็น standard ก่อนแล้วก็ขอเป็น Eco เริ่มจาก Eco ก่อน อ่ะเหมือนเดิมนะฮะ เส้นวิภาก็รถเยอะนิดนึง โอ้ ความ eco นะฮะ ก็ ต้องบอกว่า คล้ายๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องขอจัดกระจกใหม่
ขับเกินสามขับเกินไปเลย30ยังมีเสียงแบบ โอเคเรียบร้อย
เฮ้ย เสียงมันต่างกับตัว standard standard มันจะวูแต่นี่มันตูม
เปลี่ยนได้นะ
ตูม อ๋อ มันเปลี่ยนได้ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้เราแค่ feeling การลองขับละกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมด eco ต้องบอกเลยว่า ดีกว่า standard จริงๆ นะฮะ แต่ก็ยังเป็นความรู้สึกความ eco อ่ะ มันก็แบบ ไม่ได้กระโชกโฮกฮากมาก โอเค เดี๋ยวค่อยมาลองโหมดอื่นๆ เดี๋ยวขอตัดเข้าไปเล่นโค้งให้ดู ขอใช้ในโหมด normal แล้วกันในการเล่นโค้งนะฮะ เพราะว่าน่าเป็น ทั่วไปที่เราเล่นกันใช้กันอยู่ละ อ่ะ normal แล้ว โอเค โห พอเป็น normal นี่ โอ้ รู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะ มันต้องอย่างนี้สิ เลเว่ครับ ฝากหน่อยนะฮะ เอามอเตอร์กับแบตเตอรี่ตัวนี้มาใส่ใน standard ได้ไหมฮะ ผมไม่อยากได้หลังคาเลย <laughs> ครับ เฮ้ย ชอบว่า โอเค ครับ อย่าเบรกงั้นสิ โอ้ ดีมากเลยอ่ะ ก็เคยได้ยินเขาบอกว่าไอตัว X10 เนี่ย ช่วงล่างมันสู้ standard ไม่ได้ที่เป็น torsion beam นะไอตัวนี้เป็น multi เนาะก็ จากความรู้สึกตัวเองนะ ไม่รู้สิมีความรู้สึกมันนุ่มหนึบกว่า แต่ถ้าเป็นในตัว standard มันก็ แข็งกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบ ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ความชอบจริงๆ ตอนนี้อยู่ที่โหมด normal อ่ะ ขับหลายคันกูไปตบ ปัดน้ำฝนเฉยเลย <laughs> งง โอเค เมื่อกี้เป็น normal นะ เดี๋ยวลองสปอร์ตดูแต่ตอนนี้รถเริ่มเยอะ เนี่ย ความเร็วต่ำกว่าเสียงตุ้งตุ้งแต่คือเปลี่ยนได้ ไม่เป็นไร เอาแค่รู้แล้วว่า โอเค เกิน 30 มันก็หายนะสปอร์ต รอไว้เลย โอ้ เสียดายวันนี้ผมมาเย็นเกินก็ มันอาจจะไม่มีโค้งให้เล่นเท่าไหร่อ่ะ รถมันเริ่มเยอะ แต่ในโหมดสปอร์ตนะ โอ้โหเว้ย โห คนละเรื่องกับ standard เลยอ่ะ โหสะใจมาก <laughs> เมื่อกี้เหยียบยังไม่สุดนะ แต่แบบ นี่แหละสิ่งที่อยากได้เลย ต้องอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าใครไม่เคยขับรถแรงนะ ผมบอกเลย standard ก็เหลือ แต่ถ้าคนที่เคยขับแรงๆมาแล้วเนี่ย นี่คืออารมณ์ที่รู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละ มันต้องอย่างนี้ เสียดายอาจจะไม่ได้ลองเยอะมากมาย แต่ก็ได้อารมณ์แบบสั้นๆ นี่คือการลอง เวลาลองนะ อย่างที่ผมบอกมาลองก็เนี่ยเล่นโหมดให้ครบเลยอันเมื่อกี้เราลอง Eco ไปแล้ว อันนี้ถ้าเทียบ Standard ก็คือดีกว่า Standard เรียกว่าเห็นชัดนิดนึงไม่ได้ต่างกันแบบโอเวอร์วังขนาดนั้น แต่ถ้า normal นี่ก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นแต่อย่างสปอร์ตเมื่อกี้คือชัดเลย ออกตัวนี่คือเอียดอย่างตอนนี้รถขับอยู่นะ ถ้าผมเหยียบสุด โอ้โห ก็ยังมีฟรี ซึ่งทั้งนี้นั้นมันอยู่ที่ยางด้วยนะฮะ อย่างตัวนี้ติดมาก็ไม่ได้แบบ เอาตรงเลยว่ามันก็ไม่ได้แบบดีมากมาย คือใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้ความเร็วนะฮะ ผมว่ายางตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับ ตัว X10 ละกัน ต้องบอกอย่างนี้ แต่ถ้า standard นี่ก็ใช้ได้ครับ โห ถ้ายางดีๆนะเมื่อกี้อาจจะไม่มีอีด แล้วก็ด้วยสภาพอย่างคันนี้อันนี้มันเป็นรถ test มีการใช้งานมาแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้สภาพอะไรมาบ้าง มันก็เลยแบบ เขาเรียกว่ามันไม่แบบ ไม่สมบูรณ์แล้วกันอ่ะไม่ได้100%มันไม่ได้แบบวันแรกที่เรา ออกจากโรงงานเนาะ คือตอนนี้ผมไม่รู้จะได้ลองอีกหรือเปล่านะ แต่นี่คือระยะสั้นๆ เอาเป็นว่าตอนนี้บอกว่า BYD นะฮะ ขยายสาขาเยอะมาก แต่ก็แนะนำว่าใครมาที่นี่โชว์รูมนี่ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้าง ตอนมาถึงปุ๊บ ฮะ อยู่ในปั๊ม <laughs> งง แล้วที่สำคัญครับ มีรถให้ลองนะฮะ ที่นี่ไม่ใช่เป็นโชว์รูมแบบขายเฉยมีให้ลองด้วย ตอนนี้มีกี่รุ่น
ตอนนี้มี 2 รุ่นนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ จะเปิดตัว ซีลรถที่ทุกคนรอคอยนะครับ มีให้ลองให้ชม
มีลองด้วย
และให้จับจองด้วยนะครับ
โอ้โห
ใครที่สนใจนะครับ โทรมาที่ผมได้เลย 0947419953 นะครับ ใครมาก่อนจริงๆก็ได้ก่อน เพราะว่าผมว่า test drive รถใหม่เนี่ยเต็มเร็วแน่นอน ถ้ารีบโทรได้รีบโทร
วันที่ 28 นะครับ ถ้าใครเห็นปุ๊บแล้วมาร่วมงานเนี่ย คือแนะนำว่าให้รีบจอง เพราะว่าถ้าไม่จองคิวคุณก็จะยาวแล้วคุณจะรู้สึกว่ามาหาทีหลัง
ใช่ ถูกต้องครับ
คือต้องบอกว่า BYD ตอนนี้เนี่ย one price นะฮะ คุณไปที่ไหนคือเท่าหมด แต่ที่ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาคุณซื้อรถเนี่ย ให้ซื้อกับที่ปรึกษาการขาย ผมไม่อยากเรียกว่าเซลล์เพราะว่าไม่ได้ขายแล้วทิ้ง
อืมใช่ครับ
รถมันต้องมีที่ปรึกษาการขาย เพราะว่าเมื่อคุณซื้อไปปุ๊บคุณยังต้องปรึกษาได้อยู่ นี่แหละครับ ความแตกต่างคำว่า เซลล์กับที่ปรึกษาการขายนะครับ เสียดายรถติดแล้ววันนี้โอ้โหได้ลองน้อยมากเลยไม่เป็นไร แต่ผมได้ความรู้สึกเลยว่านี่แหละครับ แต่ผมไม่ชอบหลังคาลองปิดดู นานนาน
มันกว้างมันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่อยู่
นะก็โอเคพอปิดก็คือกันร้อนได้ คือตอนนี้มันประมาณ4 โมงเย็นก็ถือว่าแดดแรงนะวันนี้เขาบอกว่า กันได้อยู่ครับแต่จะติดฟิล์มเพิ่มก็แล้วแต่นะฮะแต่ทั้งนี้นั่นแหละครับผมว่าแล้วแต่ความชอบคนแล้วกันอันนี้มีความแตกต่างกับ standard ที่ผมชัดๆตอนนี้นะ1เบาะไฟฟ้า standard ไม่ใช่อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็มี wireless charge ให้เป็นหลังคา panoramic ช่วงล่างนะครับ standard เป็น torsion beam ด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้านหลังเป็น multi-link นั่นเองนะฮะ
ครับ
ก็เมื่อกี้เข้าโค้งนิดนึงแล้วก็มีความรู้สึกเลยว่า
เอาอยู่ไหมฮะ
เอาอยู่แต่ความชอบแล้วกันก็คือเป็นคนที่ ชอบโช้คแข็งอยู่แล้วอาจจะชอบ
อืม
standard มากกว่า
อืม
นั่นแหละตัวนี้ใช่ไหมบางทีบางคนบอกว่าโอ้ยไม่ดีอย่างนั้นแต่นี่มีเห็นความแตกต่างนิดนึง
อืม
คือคิดต่างว่า มันก็เอาอยู่นะแต่แค่อาจจะไม่คุ้นชินหรือเปล่า
อืม
มันให้ความนุ่มนวลอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แหมเราอุตส่าห์พูดนุ่มนวลในกล้องนี่ตอนเราเนี่ย พื้นถนน
ถนนมันไม่ดีครับผมตอนนี้ก่อสร้างอยู่นะครับ เส้นหลักสี่
แต่ทั้งนี้นั้นต้องบอกว่าไม่รู้ว่า เอลมนี่มันเติมมาเท่าไหร่ด้วยยังไม่ได้เช็คเพราะว่าเมื่อกี้มีลูกค้ามาเรื่อยๆเราก็เลยต้องรีบ เลยรีบลองแล้วก็ ลูกค้าลองต่อนะฮะ
อืม
เอาเป็นว่า เลเว่ครับ ไปบอก BYD ได้ไหมฮะขอตัวกลางไม่เอาหลังคา ช่วงล่าง torsion beam ขอแบตเตอรี่มอเตอร์ตัวนี้จบเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวขอเริ่ม ลืมไปว่าตัว regen เนี่ย พอเปิดปุ๊บกับโหมดสปอร์ตมันมีความรู้สึกแตกต่างกว่าตัว standard ชัดเจนมากเวลาเปิดเนี่ย regen ในตัว high ขึ้นมา กับโหมดสปอร์ตนะเพราะตอนนั้นจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะตัว standard อ่ะมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นแต่ตัวเนี้ย เนี่ยความเร็วไม่ได้เยอะนะรู้สึกเลย อ่ะทีนี้ลองเป็น normal อ่ะ normal แล้วก็เป็น regen high ก็ยังดึงกว่า standard นิดนึงก็เรียกว่านั่นแหละฮะตามมอเตอร์ตามแบตเตอรี่ที่มันใหญ่กว่านั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาขับ standard แล้วกันเนาะเราเป็น normal ตอนนี้แล้วก็ความแตกต่างอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่เราจะถึงโชว์รูมปกติเนี่ยตัว standard เนี่ยไอ้ที่มันจะล้อฟรีได้คือผมต้องจอดแล้วออกตัวนะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะโอ้โหโหมดสปอร์ตนี่ผมขับอยู่อะพอ kick down ปั๊บ อันนี้ต้องแนะนำก่อนนะครับว่าถ้าเอามาอยู่นี่อันตรายได้เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในการควบคุมของที่ปรึกษาการขายด้วย แล้วตอนนี้เราใกล้จะถึง BYD Susco Beyond อยู่ที่ปั๊มก็เราก็จะเห็นตรงนี้ก่อนนะฮะเรามาทางเขาเรียกแยกหลักสี่แล้วกันนะครับตรงวิภาวดีแล้วก็จะเห็นนี่แนวหน้านะฮะแนวหน้าก่อนเราก็จะเห็น Harley Davidson นั่นเองนะฮะมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็วิภาวดี62นี่ให้จำง่ายๆเลยครับว่าเป็นซอยที่ มูลนิธิกระจกเงาที่เรามาบริจาคของนั่นเองนะครับพอเห็นตึกจุฑามาศนะฮะก็เต็มตัว62พอ62นั่นแหละครับถ้าใครเลยไทย PBS ไปแปลว่าเลยนะฮะ 62ครับก็จะมีป้ายนะฮะวิธีกระจกเงานะฮะ ปึ๊บเตรียมตัวเลยชิดซ้าย เราก็จะเห็นความอลังการ เราจะเห็นปั๊มนี่เลยครับ PTT Station ที่นี่จุดชาร์จเยอะมากนะฮะ นี่ โอ้โห เป็นไง อลังการมากครับ ออกพอดี โอ้ยอลังการมากครับ โชว์รูม
สนใจรถ BYD ทุกรุ่นนะครับอย่าลืมติดต่อผมนะครับตี้นะครับ 0947419953 ที่ BYD Susco Beyond วิภาวดี 62 ครับ เจอกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวติดตามกันไว้นะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนที่เราได้ลองหรือแม้กระทั่งวันเปิดตัว 28 นี้นะฮะ รับชมกันเลย See you Bye กดติดตามด้วยนะ อย่าลืม Bye.